สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สิ่งที่ผมได้ยกขึ้นมานี้นะครับมันคือสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับก็พอดีผมไลฟ์สดนะครับในการ แกะสติกเกอร์แล้วก็ติดแล้วก็เหมือนกับวันนั้นผม Review ไอชุดนี้ไปนะครับแต่ว่าด้วยการไลฟ์สดวันนั้นมันโหลดออกมาแล้วมันไม่ชัดนะครับมาลง YouTube ก็ดูแล้วหงุดหงิดเสียอารมณ์นะครับก็เลยวันนี้ถ่าย Review ให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะ Review นะครับเป็นสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับจากทีมงาน G2 Production นะครับผมก็เป็นบริษัทในประเทศไทยนะครับได้ทำการเปิด Pre-order นะครับ เขาเรียกว่าสติกเกอร์แล้วกันเนาะเป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นสมุดสะสมนะครับสมุดสะสมนะครับก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับในภาค Dragon Ball Z นะเพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์ Dragon Ball Z มานะครับในสมุดนะครับก็จะมีรูปภาพต่างๆต้องบอกว่ารูปภาพต่างๆนี่สวยงามนะครับสวยงามมากมายเลยนะครับก็อาจจะมีคุณไม่รู้นะอันนี้เดานะครับอาจจะมีคุณออสช่วยในการจัดวางเนาะคุณออสแฟนพันธุ์แท้ Dragon Ball นะครับนี่ก็จะมีช่องต่างๆนะครับอันนี้คือผมติดไปบ้างแล้วนะมีช่องต่างๆนะครับในการติดสติกเกอร์ก็จะมี number นะครับมีตัวเลขอยู่ว่าอันนี้เลขอะไรนะครับเราก็ติดลงไปตามนั้นเนาะเป็น story ในเรื่องเขาจะบอกชื่อตัวละครต่างๆนะครับในเรื่องนะก็จะเป็นในภาค Z นี่แหละว่ามีอะไรเข้ามาบ้างแต่ภาค Z ที่พูดถึงนะครับจะเป็นภาคที่เบจิต้าเข้ามาบุกโลกนะครับในภาคนี้นะครับแล้วก็เห็นไหมก็จะมีในจังหวะของ โกฮังลาดิชนัปปะนะครับมีชื่อตัวละครหลายตัวนะครับแล้วก็เป็นเบจิต้าลิงยักษ์เบจิต้าอะไรต่างๆนะครับนี่โกกุนสู้กับเบจิต้ามอนเกงกิเนาะก็มีเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นลูกแก้วเป็นตัวมังกรนะครับแล้วก็จบนะครับใส่อันนี้จะหน้าสุดท้ายจะใส่ลูกแก้วนะตอนนี้ใส่ลูกแก้วได้เยอะแล้วนะนี่เหลืออีก3ลูกนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็น coming soon นะครับนี่ก็คือเป็นน่าจะเป็น ในเนื้อเรื่องที่ต่อจากเล่มนี้ก็คงจะเป็นฟรีเซอร์นะครับทีนี้เนี่ยนะครับสมุดสะสมเนี่ยก็ต้องมีสติกเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะขายเป็นกล่องเป็นซองเนาะคือใน1ซองจะมีอยู่5ใบนะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับมีซองให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ Dragon Ball Z นะ ตัวกล่องเนี่ยอันนี้คือลิขสิทธิ์แท้นะครับมีโตอิด้วยนะครับมีตาแมวด้วยนะโตอิแอนิเมชันนะครับ ตัวตาแมวทองเนี่ยจะติดอยู่ที่กล่องนะครับอันนี้ผมคือตอนเปิด pre เนี่ยเหมือนกับว่าสั่งเล่มหนึ่งจะแถมให้3ซองถ้าผมจำไม่ผิดนะแถมให้3ซองผมก็เลยสั่งมาอีก50ซองนะครับสั่งมามันเขาก็ให้กล่องนี้มาอันนี้ก็จะเป็น กล่องแล้วก็เห็นไหมมีตาแมวด้วยนะครับนี่ผมก็มาแกะด้านล่างนะครับไม่แกะด้านบนเนาะ คือผมแกะไปเยอะแล้วนะแกะไปเยอะมากนี่อันนี้เป็นเศษซากนะครับแล้วก็ติดไปแล้วนะครับ ท่านใดที่ดูอยู่ใน YouTube นะครับนะตอนนี้เนาะแล้วสะสมเหมือนกันนะครับก็ให้ทักเข้ามาในเพจเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link เพจเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครมีตัวไหนแล้วก็มาแลกกันนะครับตัวไหนที่เราขาดเราจะได้แลกกันเนาะจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเงินซื้อมาจนครบนะครับเพราะว่าไพ่ไม่ใช่ไพ่ดิสติ๊กเกอร์ซ้ำเนี่ยดูดิอันนี้คือซ้ำนะครับหนาปักเลยนะครับเป็น 20-30 ใบนะอยู่เนี่ยอันนี้คือซ้ำนะครับแล้วผมก็มีให้แกะอีกอยู่กำมือหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะแกะ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าผมอยากติดผมจะทำแบบนี้นะทุกท่านคือเราจะแกะ1ซองแล้วเราก็จะมาติด1ซองนะครับเราจะไม่แกะ ทีละหลายๆซองแล้วมาติดนะมันวุ่นวายแล้วมันก็ดูยุ่งยากนะครับอันนี้ผมจะเก็บไว้เอาไว้แลกนะครับใครที่มีซ้ำกันมีตัวซ้ำแล้วตัวที่เราไม่มีเราก็มาแลกกันนะครับมันจะได้แชร์กันแล้วก็จะได้สะสมครบเร็วๆนะครับผม นี่แล้วกันเนาะก็ถ้าใครนะครับใครที่สนใจเนาะอยากจะสะสมแบบนี้นะครับติดต่อไปที่เพจ G2 นะครับ Production ที่อยู่ใน Facebook นะครับอันนี้คือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับแต่ว่าอยากจะแบ่งปันนักสะสมทุกท่านนะครับก็มันเป็นชุดที่คลาสสิกนะครับสมัยก่อนเขาก็สะสมกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสะสมแล้วผมเอาไปแลกของรางวัลนะครับไม่ได้เก็บไว้เนาะแต่ก็พอมาเปิดคือตอนแรกไม่ได้สนใจเกี่ยวกับหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาจับมาเปิดแล้วมันรู้สึกว่ามันดูมีอะไรอ่ะอยู่ในเนี้ยมัน รำลึกความหลังความเก่าอะไรมันมาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเราได้เห็นตัวละครเก่าๆตัวชื่อว่าอะไรโกกุลมีเมฆสีทองผู้เฒ่าเต่าผู้เล่นโกหังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีตัวละครแบบแล้วก็มีท่ามีฉากต่างๆที่เราได้เห็นในอนิเมะนะครับที่เราเคยได้ดูการ์ตูนเนาะตอนเด็กๆเนาะมันก็แบบกลับมาอยู่ในความทรงจำนะครับ นี่แหละก็อยากแบ่งปันให้ทุกท่านได้มาสะสมนะครับแล้วเราก็มาแชร์กันเนาะโอเคหลังจากนี้ผมจะ plan มาที่การติดสติกเกอร์การแกะเนาะก็จะอธิบายไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าซองหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ชิ้นเอางี้ก่อนแล้วกันเนาะเวลาแกะก็พยายามระวังด้วยนะครับเดี๋ยวไปโดนไอ้สติกเกอร์เนี่ยขาดผมโดนมาหลายทีแล้วนะครับ1ซองนะครับแกะมาปุ๊บจะให้มา5ใบนะครับ5ใบนี่ผมก็โอ้มีซ้ำนิดหน่อยนะครับมีซ้ำนิดหน่อยแต่ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยซ้ำคือในเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับมี5ใบเนี่ยมันไม่ได้ว่าเปิดมาเล่มหนึ่งแล้วจะแบบว่า2ใบซ้ำกันอันนี้คือผมยังไม่เจอนะยังไม่เห็นว่าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะแย่หน่อยนะครับแต่ว่า ก็ดีหน่อยที่ยังไม่เจอนะครับคือเปิดมา5ใบไม่ซ้ำแต่ว่าใบนี้อาจจะไปซ้ำกับ ซองอื่นที่กำลังจะแกะหรือที่แกะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เป็นการตลาดนะครับแล้วก็ทำให้เราได้ลุ้นด้วยนะครับเวลาเราแกะแต่ละซองเราลุ้นว่าเราจะได้สติกเกอร์เลขอะไรนะครับมาติดเนาะคืออยากให้มันครบมากๆเลยนะก็จะลุยให้มันเอาให้หมดอ่ะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่พยายามจะเอาให้หมดนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เห็นแล้วว่ามีตัวที่ไม่ซ้ำแล้วนะครับเห็นแล้วก็คุ้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู สมุดแล้วก็ติดไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับผม นี่เนาะก็เมื่อกี้ที่แกะมานะครับได้เลขอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะได้เลข125 42 19แล้วก็86นะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง86พอดีเลยนี่เราก็จะติดพิกโกโลลงไปตรงนี้นะครับ นี่พิกโกโลมาแล้วนะครับต่อไป นี่โงกุลเหมือนจะครบเลยนะ มันใกล้แล้วใกล้แล้วโงกุลเนี่ยนะครับ นี่เลขอะไร19อยู่ตรงนี้ นี่เวลาติดก็ ติดให้สวยๆนะครับผมภาพมันจะได้ออกมาสวยๆเนาะ ต้องตั้งใจนิดนึงนะครับเวลาติดเนี่ย อ่ะ42 42อยู่ที่นี่นะครับโอ้โหจีจี้ จีจี้เป็น ภรรยาของโกคูนะครับแล้วก็เป็นลูกสาวของปีศาจวัวด้วย นี่125เป็นโกคู เหมือนจะซ้ำเลยนะใบนี้โอ้ไม่ซ้ำด้วยนะครับผมนี่ หน้านี้ใกล้ครบเหลือใบเดียว เยี่ยมไปเลย ไหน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 เอ้ยเหมือนจะไม่ซ้ำเท่าไหร่นะ ภาพแรก6 6 6 6 6 6 6 6อยู่ไหนอ่ะมีลิงก่อนนะครับมีช่วงฉากลิง ลิงนี่เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ117อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยอยู่นี่โอ้โห ได้เว้ยได้ ลงไปแล้ว แล้วก็ลิงตัวนี้89นะครับ67 66โอ้อยู่ใกล้กันเลย89มา89อยู่นี่นะครับผมโอ้โห นี่67โอเคนี่ อยู่นี่เนาะโอ้เป็นตัวพิกโกโลนี่เองนะครับ 19โอ้19เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย โอ้อันนี้ซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละเลขนะครับ143ก็ไปที่มังกรเลยหน้าสุดท้ายเลย โอ้ได้แล้วซ้ำนะครับ105ซ้ำ122ซ้ำนะครับ85 85โอ้พอดีเลยนึกว่าจะซ้ำหมดนะครับยังรอดอยู่1ใบนะครับผมสำหรับถุงนี้ซองนี้นะครับ รอดไปใบหนึ่ง อ่ะโกฮังตัวนี้ก็ครบแล้ว ซองนี้โอ้ยอันนี้มีลุ้นว่ะ142เนี่ยมีลุ้นนะครับ เกงกิเนี่ยซ้ำจำได้อันนี้ซ้ำซ้ำ โหเยอะจังวะ ไปที่73นี่ไง ซ้ำ ปากมังกร จึ๊บโอ้โห ซองนี้รอดไป1ใบนะครับผมตายหาแล้วซองละใบนะครับที่ไม่ซ้ำ Oh my goodness ซองนี้ล่ะอันนี้ไม่ซ้ำจำได้ไม่ซ้ำซ้ำไม่ซ้ำซ้ำโอ้โห อันนี้ผมจำได้นะเฮ้ยคุริลินเนี่ยไม่แน่35เดี๋ยวเปิดไปดู35เอาดูใกล้ๆก่อนแล้วกัน มีอะไรที่ใกล้ๆหลักร้อยบ้าง103 103นะครับ103อยู่นี่โอ้โหนี่ไง เป็นเบจิต้านั่นเองนะครับ โอเคต่อไปก็13 3นี่โกคูนะครับปล่อยพลังขึ้นเต่า นี่แล้วก็35 35โอ้โหคุริลินนะได้ตัวคุริลินมาแล้ว เย้ เย้เย้ อ้าวไหนดูซองนี้สิ ยาจิอันนี้ไม่ซ้ำชัวร์ซ้ำ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ซ้ำไป ยาจินี่น่าจะซ้ำนะ45เดี๋ยวเราเปิดไปดูหน้าต่อมา เฮ้ยไม่ซ้ำเว้ย ได้ยาจิไป1ตัวนะครับ ยาจิโรเบ ต่อไปเป็น เอาใกล้ๆแล้วกัน81นะครับและหนึ่งอยู่นี่ เป็นฉากต่อเนื่องนะครับนี่ แล้วก็121นี่เหรอโอ้ซ้ำ ไป ซองต่อไปเฮ้ยนี่128นี่โอ้โห เกือบแล้วเกือบลืมเกือบไม่เห็น ครบพอดี โกคูเกงกินะครับ เฮ้ยหน้านี้เต็ม ไปแล้วหนึ่งหน้า แกต่อไผ่ทองฮุบโอ้โห ไม่ซ้ำ ไม่แน่ไม่ซ้ำ น่าจะซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำนะครับโอเค ไหนเรามาดูตัวเลขสิ139 118 118 118 118 แปวว้าวว้าวว้าว118ซ้ำ139 136นะเราขาด136ซ้ำ68นี่พิโกโร่นะครับพิโกโร่รัวๆนะครับ70อยู่ตรงนี้แกะ มาถุงนี้ซองนี้มีแต่ พิโกโร่นะครับพิโกโร่เนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สำคัญนะครับอยู่ในเรื่องเนาะสำคัญนะเพราะว่าเป็นอาจารย์ของโกฮังนะครับ87เราจะไม่ตัดนะครับเราจะกันเปิดกันยาวๆเลยนะครับเปิดกันยาวๆเลยเนาะสำหรับซองนี้ถั่วเซียนซ้ำยาจิซ้ำอันนี้ซ้ำซ้ำซ้ำทั้งซองเลยจ้า โอ้โหซ้ำทั้งซองเลยนะครับแม่คือบางทีมันมาเยอะจนจำได้เลยว่าไหนเป็นอันไหนนะครับซ้ำไม่แน่ซ้ำซ้ำหนึ่งดาวนี่ไม่แน่เหมือนกันอ่ะซ้ำไปก่อนโอเคเราไปดูตัวนี้เลข98นะครับ98เนาะนี่นะครับผมโอ้โหไม่ซ้ำนะรอดตัวไปนะก็ยังมีชุดที่ไม่ซ้ำอยู่98อยู่มุมนะมุมบนซ้ายนะครับนี่ติดลงไปเลย แล้วก็เราไปดู1ดาวที่เลข129นะครับซ้ำนะครับโอ้โหผมอยากได้มังกรเต็มๆนะครับอยากได้มังกรเต็มๆนะเฮ้ยโอ้โห แปวนึกว่าได้นี้โอ้โหเอ้ยกำลังจะดีใจแล้วเนี่ย ไม่แน่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำซ้ำนะครับผมไปดูที่1อ๋อ17ไม่ได้เอาไป2728ก่อนแล้วกันเพราะว่า2728เนี่ยเป็นตัวลิงเนาะผมคิดว่าผมยังไม่ได้นะไอตัวลิงเนี่ยนะครับ2728นี่อยู่นี่นะครับโอ้โหใช่จริงๆด้วยนะใส่นี่ก่อนใส่28ก่อนดูตัวที่ติดตัวแรกเป็นหลักนะครับเพื่อความ เป๊ะของการติดนะครับผม 27ใช่ไหมโอเค27มา นี่นะครับผมแล้วก็ไปที่17 17ติดไปแล้วนะครับผม3ไปเด็ไปต่อนะครับสองนี้ได้เลยปุ้มโอ้โหเห็นขาแล้วไม่ซ้ำไม่ซ้ำวันนี้ครบด้วยนะอันนี้ไม่แน่นะครับอันนี้ก็ไม่แน่อันนี้ซ้ำนะครับนับปะซ้ำนะโอเค ขั้นแรกเราก็ดู30นะครับเลข30ก่อนเลย เลข30ตึงตึงตึงได้แต่ขานะครับตัวนี้เป็นบลูมานะครับผมได้แต่ขานะครับ ลงไปแล้วนะครับผมแล้วเราก็ไปที่82หน้านี้ครบโอ้โห หน้านี้ครบนะครับนี่เป็น ชุดที่แบบว่าลาดิชเนี่ยก็กำลังจะสู้กับโกคูแล้วก็ พิโกโลนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันที่116นะครับผม116อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่โอ้โหเห็นตัวโกคูแล้วนะครับเป็นโกคูนะครับสู้กับลิงยักษ์ เบจิต้านะครับผม นี่เป็นฉากสำคัญอีกฉากในเรื่องเลยนะ เป็นตอนที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสู้กันมันมากนะนี่โอ้โห แล้วก็ไปที่135นะครับ โอ้โห เปเปอร์นะครับเป็นลูกแก้ว7ดาวนะครับตัวนี้เนาะเป็นลูกแก้วลูกสุดท้ายนะครับแต่ว่าไม่ท้ายสุดในเล่มสติกเกอร์เล่มนี้นะครับเล่มสติกเกอร์ก็ยังขาด133 131อยู่นะครับผม นี่ก็ใกล้ครบแล้วนะครับมังกรขาดใบเดียว ลูกแก้วขาดอีก2ใบนะครับใบซองนี้ก็ขอให้เป็นตัวที่ขาดนะครับผม ไหนเอ่ยมาลุ้นกันมาลุ้นกันดู3 2 1โชะ เอ้ยอันนี้ก็ไม่แน่อาจจะไม่อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำ อันนี้ไม่มั่นใจอันนี้ซ้ำ โอเคมี2ใบให้เราลุ้นนะครับเปิดมาหน้านี้ก่อนเลย ปั๊บ1 4 6ปังปังปัง ซ้ำ <laughs> เล่มนี้ว่าไงเอ้ย เลขนี้ว่าไง1 2 1 1 2 1 1 2 1โอ้ไปแล้วนะครับมาแล้วซ้ำไปดิ โอเคไปกันต่อ สีส้มๆเหมือนจะซ้ำไหม ไคโอจำไม่ได้นับปะปล่อยพลังไม่ซ้ำอันนี้ซ้ำจีจี้ซ้ำอันนี้ก็ซ้ำซ้ำ3ใบนะครับนี่คือเป็นจีจี้ยาจิแล้วก็ส่วนของเบจิต้านะครับซ้ำไปเนาะ91 91 91 91 91อยู่นี่โอ้โห นับปะ ได้นับปะมา1ตัว แบบ3ใบ โอเค นับปะ ไคโอนี้ก็น่าจะซ้ำแหละ 5 6 นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ย โอ้โห เดามั่วๆเดามั่วๆนี่ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยใสๆใสๆเนี่ยมีลุ้น1ดาวโถเอ้ย1 4 4เหมือนคุ้นๆเนาะ7ดาวซ้ำเอ้ยขาจีจี้มาแล้วอันนี้ซ้ำซ้ำ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ ก็ง่ายสุดก็จะเป็นหน้าสุดท้าย 44 โอ้โห เชดดอ นี่นะครับผมเป็นลูกแก้ว1ดาวนะครับ นี่ ไปแล้ว1ดาวแล้วก็ขาจีจี้นะครับ43นี่จีจี้ ครบจีจี้1ตัวนะครับทุกท่าน โอเคทุกท่านเดี๋ยวเรามาดู สติกเกอร์นะครับที่ซ้ำเนาะ ผมบอกว่า เชี่ยแม่งเยอะมากอะ เยอะมาก เดี๋ยวมานับเลยนะว่า50ซองเนาะซองละ5ใบก็250ใบนะครับมันจะซ้ำไปกี่ใบแล้วนับจำนวนใบหาร5จะกลายเป็นกี่ซองนะครับ เยอะยังครับ ถ้ายังไม่เยอะ นี่โอ้โห เยอะพอยัง ยังไม่พอนะ อันนี้แค่ชุดที่แกะไปก่อนหน้าที่จะมาถ่ายอีกนะครับก็คืออยู่ในชุด50ซองนั่นเอง โอ้โห เช็ดเค อย่างเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69
70
71 72 73 74 75 76 77 78 9 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99
100
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
41 42 43 44 45 145 ใบนะครับผมโอ้โห โอ้โห145 ใบนะครับหาร5นะครับก็จะได้ประมาณ20เท่าไหร่ซอง29ซองนะครับผมนี่คือมีมูลค่าเท่ากับ29ซองนะครับ ตีไปว่า ซื้อมา50ซองเนี่ย ก็ติดไป21ซองนะครับซ้ำอีก 29 ซองก็จะเป็น 50 เนาะแต่ว่าอันนี้มันเขาแถมมาให้ด้วยอีก 3 ซองนะครับก็ถัวเฉลี่ยประมาณติดไปประมาณ20ซ้ำไปโอ้โหเยอะจัดเลยอะ145 ใบนะครับผมโอ้โห เฉียดเป็ด นี่นะครับเดี๋ยวผมดูตั้งแต่หน้าแรกนี่เป็น หน้าแรกเนาะหน้าปกนี่จะเป็นแล้วก็บอลแซดโกคูก็ปล่อย พลังขึ้นเต่านะครับก็เป็น ภาพรวมหน้าปกเนาะเป็น G2 Production นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นสติ๊กเกอร์ Dragon Ball Z นะครับให้เรามาติดเนาะ นี่หน้านี้ก็ ครบขาดไป3ใบนะหน้านี้ หน้าโกฮังขาด1 2 3 4 5ขาด5ใบนะครับ ใครมีซ้ำขอแลกนะนี่ หน้านี้ก็ขาดไป3ใบนะครับ อันนี้ขาดไป4ใบนะครับ นี้ขาดไป4ใบเหมือนกันนะครับในช่วงของดาดิชนะครับ นี้ขาดไป1 2 3ใบนะครับขาดไป3ใบ นี้ขาดไป1 2 3 3ใบเช่นกันนะขาดไป3ใบ นี้ขาดไป2ใบนะครับขาด2ใบนะครับ นี้ขาดไป2ใบเช่นกันอย่างละใบหน้าสุดท้ายขาดไป2ใบนะครับผม ก็ถือว่าใกล้ครบอยู่เหมือนกันนะครับ ใกล้ครบอยู่ใกล้ครบอยู่ โอเคท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย